ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง วันนี้ พาเบิ่ง การให้น้ำมะเขือเทศนะครับ โดยระบบมินิสปริงเกอร์พี่น้อง มะเขือเทศชุดใหม่ที่ปลูกนะครับ กำลังออกดอกพี่น้องนี่ครับ ปลูกได้เดือน เดือนหนึ่งอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม เนี่ย <coughs> ก็ให้น้ำด้วยระบบมินิสปริงเกอร์แบบนี้พี่น้อง เป็นมินิสปริงเกอร์หมุนรอบทิศทางนะครับ นี่ก็อัปเดตชุดใหม่ครับ เดี๋ยวก็ทีได้เก็บขายแล้วพี่น้องนะครับ ช่วงนี้กำลัง <coughs> ออกดอก ครับ กับปลูกชุดนี้ เกือบถึงไรนะครับนี่ครับ เกือบไรหนึ่งนะครับ มะเขือเทศ ราคาดีครับช่วงนี้ครับ ให้น้ำแบบนี้ก็สะดวกสบายพี่น้องไม่ต้องเมื่อยนะครับ เปิดสวิตช์ ไฟอย่างเดียวครับผม สวนก็ใช้ระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ ต่อตรงจาก submerse นะครับ บ่ได้มีถังพักนะครับ ต่อตรงแบบนี้เลย สะดวกสบายดีครับผม สายที่ใส่ก็คือเป็นสาย พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ก็ได้ก็ อยากเรียนรู้หรือมีข้อสงสัยสอบถามก็สอบถามได้เลยพี่น้องเด้อนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะได้ขอบคุณหลายๆที่มารับชมมาติดตามนะครับ ขอบคุณครับ